สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาบอกวิธีการปลูกมะเขือพวงในกระถางนะคะ มะเขือพวงในกระถางนี้แม่มะลิซ้อนจะปลูกโดยการวิธี ชำกิ่งค่ะ ชำในน้ำไม่ได้ชำในดินนะคะ เอากิ่งของมะเขือพวงที่แม่มะลิซ้อนตัดมานะคะ มาแช่ ในอ่างบัว ในกระถางบัวนะคะ เนี่ยแม่มะลิซ้อนตัดมากิ่งหนึ่งแล้วก็ตัดเป็นท่อนได้4ท่อนนะคะ แล้วก็เอามาแช่น้ำในอ่างบัว ทิ้งไว้ประมาณ2อาทิตย์นะคะ เพื่อให้รากเขางอก การ เอากิ่งของมะเขือพวงที่เราตัดเป็นท่อนแล้วนะคะ ไปแช่น้ำในอ่างบัว เราจะใส่น้ำให้สูงประมาณ3นิ้วถึง4นิ้วนะคะ แล้วก็นำกิ่งของมะเขือพวงลงไปแช่ แล้วก็ทิ้งไว้2อาทิตย์ โดยแม่มะลิซ้อนจะเปลี่ยนน้ำทุกวัน เพื่อป้องกันน้ำเน่า แล้วก็เพื่อป้องกันลูกน้ำยุงลาย แล้วเอาไปวางไว้ตรงชายคาบ้านนะคะ ผ่านไปแล้ว2อาทิตย์ค่ะ นี่เห็นไหมคะ มะเขือพวงรากงอกแล้วพร้อมปลูกลงดินนะคะ เวลาแช่น้ำนะคะ อย่าไปวางตากแดดนะคะ ให้วางในร่ม แม่มะลิซ้อนวางไว้ตรงชายคาบ้านค่ะ เรามาปลูกลงกระถางกันนะคะ การปลูกลงกระถางของแม่มะลิซ้อนนะคะ จะวางกระถางซ้อนกระถางค่ะ นี่กระถางชั้นล่าง กระถางชั้นล่างนี้แม่มะลิซ้อนเอาดินธรรมดานะคะ ใส่ลงไปไม่ได้ปรุงดินนะคะ เป็นดิน ร่วนที่ค่อนข้างเหนียว ดินในกระถางเก่านั่นแหละค่ะ แม่มะลิซ้อนใส่ลงไปในกระถางแรก เพื่อที่จะวางกระถางที่เราปลูกมะเขือพวงทับลงไป สาเหตุที่วางกระถางซ้อนกระถาง เพราะว่า บ้านแม่มะลิซ้อนมีแต่พื้นปูนนะคะ พอมีแต่พื้นปูนปุ๊บ พอเราไม่วางกระถางซ้อนกระถาง ก็จะทำให้พื้นปูนร้อนร้อนขึ้นมา ไอพื้นปูนที่ร้อนมากๆ เวลาวันไหนแดดจัดๆนะคะ ไอมันจะขึ้น ไอร้อนจะขึ้นมาโดนรากของมะเขือ โดนรากของต้นผักผลไม้ จะทำให้ มะเขือหรือผักผลไม้ของเราแห้งตายได้ เฉาตายได้ เพราะความร้อน ก่อนที่จะใส่ดินลงไป นำหินมาวางก้นกระถางก่อน ประมาณ 3-4 ก้อน วางไม่เยอะ เพราะว่าก้นกระถางรูเยอะแล้วก็โปร่งอยู่แล้ว แล้วก็ใส่ฟางเก่าลงไป อันนี้ฟางเก่า ฟางเก่าตั้งแต่ต้นปี 63แล้วก็ใส่ดินที่ปรุงแล้วลงไปนะคะ นี่ดินเป็นดินที่แม่มะลิซ้อนปรุงแล้ว การปรุงดินเพื่อปลูกผัก แม่มะลิซ้อนได้ทำคลิปไว้แล้ว เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง ดูวิธีปรุงดินกันนะคะ ปรุงดินแบบนี้ปลูกอะไรก็งามรับรองค่ะ เราใส่ดินลงกระถางก็กะประมาณกิ่งของมะเขือพวงด้วยว่าสูงแค่ไหนนะคะ อันนี้แม่มะลิซ้อนก็กะประมาณกิ่งของมะเขือพวงว่าสูงแค่ไหนแล้วก็รดน้ำลงไปก่อนให้ชุ่ม แล้วก็ นำกิ่งมะเขือพวงมาปลูกลงไป นะคะ นี่กิ่งมะเขือพวง เราก็ดูด้วยว่ากิ่งมันสูงแค่ไหนยาวแค่ไหนนะคะ อันนี้แม่มะลิซ้อนก็กะประมาณลงไปแล้วว่า รากของ กิ่งมะเขือพวงเนี่ย จะสัมผัสอยู่ตรงครึ่งกระถาง เพราะว่ากิ่งเขาสูงแค่นี้นะคะ ก็ หลังจากรดน้ำแล้วก็เอากิ่งมะเขือพวงวาง แล้วก็เพิ่มดินเข้าไปอีกให้เต็มกระถาง เหลือไว้ประมาณ 1 ถึง 2 นิ้ว เพื่อเวลาเราปลูกแล้วเราก็ต้อง ใส่ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก รดน้ำ น้ำจะได้ ไม่ไหลออกนอกกระถางนะคะ น้ำก็จะได้ขังแล้วก็ ชุ่มอยู่ในกระถางแล้วก็ซึมลงใต้กระถาง นี้เราก็ใส่ดินค่ะ แม่มะลิซ้อนก็จะใส่ให้หมดเลย ก็จะเหลือ ปากกระถางขอบปากกระถางไว้ประมาณ1นิ้ว เพราะว่าดินที่ปรุงนั้นจะโปร่งมาก เดี๋ยวก็จะยุบตัวลง แล้วก็จะมีฟางอยู่ด้านล่างด้วยนะคะ จะยุบตัวลง ก็เหลือปากกระถางไว้ไม่ถึง2นิ้วหรอกค่ะ แม่มะลิซ้อนเหลือไว้ประมาณ1นิ้ว เดี๋ยวดินยุบตัวลง แม่มะลิซ้อนก็จะเติมปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักลงไป แล้วก็รดน้ำจะได้สะดวก น้ำจะได้ไม่ไหลทิ้ง ดินที่ปรุงไว้เตรียมไว้ก็เต็มกระถางพอดี หลังจากนั้นเราก็จะรดน้ำนะคะ รดน้ำอีกครั้งนะคะ รดน้ำให้ชุ่ม นี่รดน้ำให้ชุ่ม เสร็จแล้วนะคะ การปลูกมะเขือพวงในกระถาง หลังจากที่เราปลูกแล้ว อย่าเพิ่งนำกระถางทั้งคู่นี้ไปตั้งกลางแจ้งหรือตากแดดนะคะ ให้ตั้งไว้ในร่ม แม่มะลิซ้อนจะตั้งไว้ที่ข้างๆโรงจอดรถ แล้วก็ข้างๆอ่างบัวค่ะ ไม่โดนแดด เพราะจะเป็นเกือบตลอดทั้งวัน จะมีแดดส่องถึงบ้างนิดหน่อยช่วงบ่ายๆ ก็จะวางไว้ตรงข้างๆอ่างบัว แล้วก็อ่างปลา ตรงโรงจอดรถ วิธีการดูแลรักษาหลังจากที่เราปลูกกิ่งมะเขือพวงลงกระถางแล้ว เราก็รดน้ำเช้าเย็น ประมาณ1อาทิตย์ เราก็สังเกตดูต้นของมะเขือพวงที่เราปลูกว่าใบสดชื่นดีไหม แล้วเริ่มมีการแตกใบใหม่ออกมาไหม ถ้าเริ่มมีการแตกใบใหม่ออกมาแล้วใบเก่าสดชื่น แสดงว่ามะเขือพวงได้ติดแล้ว มีชีวิตที่สมบูรณ์แล้ว เราก็ยกกระถางคู่นี้ออกไปตากแดดได้ มะเขือพวงนี้จะชอบแดดจัดนะคะ ชอบแดดจัด แดดจัดเท่าไหร่ยิ่งดี เราก็ไปวางตากแดด แล้วก็รดน้ำทุกวัน ถ้าเขาติดแล้ว รดวันละครั้งก็ได้ แล้วก็ใส่ปุ๋ย หมัก ใส่ปุ๋ยหมักนะคะที่เราหมักไว้ ใส่ปุ๋ยหมักอาทิตย์ละ1ครั้ง วิธีทำปุ๋ยหมักเดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ ทราบวิธีการปลูกมะเขือพวงในกระถางแล้วนะคะ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์และชอบก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ